แล้วครับ ผู้ใหญ่กับเด็กนะครับเด็กน้อยวัยเรียนนะฮะ ชนะก็รังแกเด็กครับแพ้ก็เสียเลยนะฮะ ข้ามมาครับ นันดะ เทคสามคะแนนลูกแรกเปิดมาเป็นไงล่ะไม่แม่นจริงยิงไม่ได้ครับหน้าแป้นกว้างขนาดนี้ยิงขอบ ขึ้นครับลูกนี้ยังไม่ได้ครับโตล่าครับ โตเป็นการใจครับ รับหน้าที่ สไลด์ไปครับ ออกมาเก่งครับ เก่งประคองบอลนะ ข้ามมาอูอูส่งให้พี่ดีครับ พี่ดีความมาครับโตสาดหลังไปโดนขึ้นเทคลูกนี้ อาศัยความรวดเร็วครับ ยังไม่ติดครับขาไม่ตายครับ ท่าดีดอย่างรวดเร็วฮะ เอาเกือบโดนครับ ข้ามมา หลอกครับ โอ้ยเกือบโดนตัดครับ ข้ามมาครับ จะหมดเวลาชิปครับ เก่งครับเก่งดึงจังหวะรอเพื่อนครับไม่รีบครับข้ามมาโอ้ โตครับมาพีดีครับหมุนลูกนี้ส่งครับต่างยิงสองคะแนนลูกแรกครับยังไม่ได้ครับ ไปละข้ามกลางมาโล่งโล่งขึ้นฟอร์ดลูกนี้โดนหวด ไม่หลุดง่ายๆครับ ข้ามหลังครับโดนกลับคืนมาโตหลอก สองคะแนน <laughs> พีดีเก็บได้ครับใต้แป้นไม่เอาฮะ ข้ามมาเอาโดนได้ครับโตเก็บไว้ครับประคองบอลมาที่เก่งครับ สามคะแนน ไม่มาครับประเดิมก่อนครับโดนเก็บได้ข้ามออกมา โดนข้ามฟ้ามาเก่งครับ มาโตโตสาดกลางไป บอลไหมต่อไหม ไอ้หมาน่าจะได้นะ ไอ้หมามันสาดเออใช่ หลอกได้ข้ามมาตรงกลางครับลูกนี้ อันดาข้ามมาต่างยิงหลอกไปเอาลูกนี้หลุดสองคะแนนสองสิครับไม่รอดครับลูกนี้ ลูกศิษย์ครูบิ๊กไม่ธรรมดานะครับ โอ้ตั้งมาครับ วันแรกยังไม่ออกครับ บีหน่อยตั้งยิงครับหลอกจะหลง อ้าว ลูกนี้โอ้
เบี้ยวเงี้ย เห็นหน้าหน่อย
นั้นดาวครับลูกนี้อ้าว rebound ได้ครับไม่ธรรมดาครับเบอร์ศูนย์สปริง ได้เองครับขึ้นโฟนลูกนี้เออมาครับกำลังใจมาครับ เอ๊แต่สี่แต้ม
เก่งเล่นดีว่ะ
เปิดชนะครับ เครียดครับผู้ใหญ่ตึงเครียดฮะ หลอกไปทีนึงครับยัดหลังครับพี่ดีไม่เอา ขอเป็นชิด มันง่ายไปใครจะยิงนะ ตามมา ตามคะแนนลูกแรกครับ ไม่รู้ครับ เก่งครับลากไปเอง ออกซ้ายครับโตตั้งยิงสามคะแนนไม่ถึงครับสั้นไปนิดนึง rebound ได้ครับเด็ก speed ไปครับขอลุยได้เองโดนหวดไปหนึ่งครับ อ้าวโดนตัดได้ครับลูกนี้โดนขึ้นเทปเรียบร้อย บรรยากาศขนมยังคุกรุ่นในปากครับปากแทบไม่ทัน ส่งปาดหัวไปทีนึงฮะ หลอกได้ครับยัดเข้าไปลูกนี้สาดออกนอกตั้งยิงสามคะแนน สั่นไปนิดนึง เช็คห่วงเฉยๆครับรอก่อนครับ quarter นี้ quarter warm up ครับ ตามมา โตมาที่ดน สาดหลังไปครับออกมาครับโตตั้งยิงไหมสองคะแนนตั้งเน้นๆเรียบร้อย ยิงให้เด็กมันดูครับ ข้ามมา ได้ไปโดนบล็อกครับบล็อกบายเก่งครับ โดนครับโดนอาศัย speed ครับ จังหวะชุลมุนครับอ้าวโดนบล็อกครับ ไปครับสี่ต่อสองครับเล่นเองไหมยกโดนหวดครับหมูบอกของชอบครับรังแกเด็กชอบมาก ขึ้นครับโดนเทคขึ้นเรียบร้อย ไปปรับทัศนคติแป๊บเดียวครับแต้มไหลเลยฮะ สาดครับซ้ายมายัดกลางไปหลอกตั้งยิง อ้าวลูกนี้เสียฟาวล์ขณะยิงครับ สาม